มาอีกชิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ของเคยใช้นะครับ ของเคยใช้ของรักของห่วงในสมัยหนึ่งที่ มันก็ออกไปสมบุกสมบันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ชิ้นนี้ต้องย้อนไปต้องเล่าย้อนไป ก่อนที่กล้องดิจิตอลจะเฟื่องฟูนะครับ ช่วงนั้นน่ะ กล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยกำลังมาแรงมากเลย ผู้คนนิยมฮิตทำภาพบันทึกภาพเคลื่อนไหวกัน เริ่มต้นตั้งแต่เป็นกล้อง กล้อง mechanic ที่ทำด้วยม้วน นะฮะม้วน วี เอช เอส นะครับ ตั้งแต่ยุคนั้นเลย ตั้งแต่ม้วนวิดีโอกำลังกำลังฮิตนะฮะเขาก็เลยผลิตกล้องบันทึกภาพวิดีโอที่ใช้ม้วนทำ นะฮะม้วนแบบที่ใส่เครื่อง เล่นวิดีโอสมัยนั้นนะเครื่องเล่นวิดีโอเป็นม้วนนะครับ ก็ หลังจากที่ไอ้เครื่องบันทึกภาพวิดีโอชนิด ชนิดม้วนชนิด mechanic ธรรมดานะครับ ก็มาเป็นยุคของดิจิตอลวิดีโอคือ ดี วี ก็คือก็เจ้าตัวนี้ครับ นะฮะเจ้าตัวนี้เป็น Handycam เป็น ดี วี นะครับเนี่ยเป็น ไฮแปด ในกลุ่มดิจิตอลวิดีโอนะฮะ ก็ ก็เลยไปจัดเจ้าตัวนี้มานะครับ จัดเจ้าตัวนี้มา เจ้าตัวนี้ก็เป็นเลนส์ เป็นของอะไรครับเนี่ย เป็นโซนี่นะครับ เลนส์ของโซนี่นะครับ ซูม ยี่สิบ เท่านะครับ ซูม ยี่สิบ เท่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีสเปคของเลนส์บอกตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ มีไฟ มีไฟวิดีโอนะครับ มีไฟส่องสว่าง นะฮะ นะฮะ ก็เจ้าตัวนี้ใช้ แสงแค่ศูนย์ลักก็สามารถบันทึกภาพได้ที่แสงต่ำนั่นเองนะฮะ แสงต่ำ อันนี้ก็เนี่ยเป็นหน้าตาคราวนี้คือด้านบนนะครับ นี่คือด้านบน ดิจิตอลวิดีโอ ตอนนั้นก็โหสมบุกสมบันไปกับเราน่าดูเลย เที่ยวไหนเที่ยวกันไปไหนไปกันนะครับ เฮไหนเฮกันนะฮะ ก็สะพายมันไปหนักนะครับ หนักเกือบเกือบกิโลอะนะครับ ก็ ด้านหน้าและที่ด้านข้าง ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ข้างด้านซ้าย ก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะฮะ มีปุ่มควบคุม ครับ เกี่ยวกับเรื่อง power ปุ่มเปิดปิด นะฮะ นี่กลุ่มปุ่มบันทึก on off night shot นะครับ แล้วก็มาปุ่มควบคุมเกี่ยวกับระบบโฟกัส นะ ใต้ท้องก็จะเป็น ช่องที่ใช้ติดตั้งกับขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องนะฮะ นี่ฮะ นี่ด้านบน ส่วนด้านด้านขวา ด้านขวาก็จะมีที่ที่มือจับนะฮะ มือสอดเข้าไปนะฮะ มือจะจับสอดเข้าไปนี่กดบันทึกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้นะก็ต้องถอดออกแต่ว่าสงสัยจะเสียไปแล้วล่ะครับ แบตเตอรี่อาจจะหมดสภาพไปแล้ว นะ แล้วก็ปุ่มชาร์จ ชาร์จได้ใส่ นะฮะใส่ เมมช่วยได้ไหมเนี่ย น่าจะเป็นตัวชาร์จครับเป็นปุ่มชาร์จนะฮะชาร์จในเครื่องนะฮะ แล้วก็มีเกี่ยวกับปุ่มตั้ง balance ทีนี้อันนี้เป็นเปิด อ่า viewfinder นะครับเปิด viewfinder นะ จอภาพนะครับ โอ้โหจอภาพนี่ก็หมดสภาพแล้วครับ นะฮะ จอภาพนี่มันเป็นลายๆแล้วครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยตะแคงให้แสงสะท้อนนะฮะนี่ฮะจอภาพนี่หมดแล้วนะครับหมดสภาพไปแล้วเสียแล้ว นะด้านนี้ก็จะมีข้างในที่จอภาพปิดไว้ก็จะมีมีปุ่มควบคุมเยอะแยะเลยนะครับฟังก์ชันเยอะแยะเลย มีลำโพงให้ด้วย เพราะว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอไปแล้วบันทึกวิดีโอไปแล้วนะครับสามารถที่จะฉาย playback ดูได้ก็จะมีลำโพง สำหรับ playback นะครับ เนี่ย ของเคยใช้ ทิ้งก็เสียดายนะครับทิ้งก็ไปเป็นเศษซากเปล่าๆเสียดายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับที่ด้านขวานะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น ช่องใส่ ช่องใส่ม้วนนะครับโดยการเลื่อน เออไม่ใช่นี่เลื่อน Y tele ใส่ม้วนอยู่ตรงไหนเอ่ย มันจะมีปุ่มกดเอาม้วนออกต้องเปิดม้วนออกด้วยระบบไฟฟ้าครับ ต้องเปิดม้วนออกด้วยระบบไฟฟ้าก็หมายความว่าอันนี้อะไรนะ eject เอาลองนี้สิ ออกไหม ไม่ออกนะครับต้องใช้ไฟฟ้านะครับ นะต้องมีแบตเตอรี่เสียบแล้วถึงจะ กดตรงนี้ปั๊บแล้วมันก็จะตรงนี้จะเลื่อนออกมาข้างในนี่จะมีม้วนคาอยู่นะครับ นะครับม้วนม้วนวิดีโอม้วนที่ใช้ครั้งสุดท้ายยังคาอยู่เลยนะฮะยังคาอยู่ เนี่ยแบตเตอรี่ไม่ทราบไปเก็บไว้ไหนแล้วต้องหาแบตเตอรี่มาใส่นี่ฮะ แล้วจะเปิดออกได้ยัง ตอนที่เก็บมาเนี่ยมันยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่เสียนะครับใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่าที่เราหยุดใช้ก็เพราะว่ากล้องดิจิตอลมันเริ่มมาใช่ไหมครับพอกล้องดิจิตอลเริ่มมาเนี่ย เจ้าตัวนี้มันพอบันทึกภาพลงไปใน อ่าเป็นม้วนวิดีโอเป็นเป็นคาสเซ็ตเล็กๆนะฮะเป็นไมโครคาสเซ็ตนะครับพอบันทึกเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะต้องเอาไปเข้าเครื่องจึงจะแปลงมาเป็น วิดีโอคอมดิจิตอลวิดีโอลงคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ ถ้าไม่งั้นมันเป็นแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลไม่ได้ พอแปลงว่ามันจะเป็นแปลงไฟล์ประเภท เอ็ม โอ วี อะฮะ Movie นะครับ นะฮะเป็นไฟล์ Movie นี้ถ้าถ้าไม่แปลงเราก็จะต้องใช้เครื่องตัวนี้ดู ใช้เครื่องตัวนี้ดูหรือไม่ก็มีมีเป็นไอ้ไอ้กล่องอะแดปเตอร์นะครับเป็นตลับตลับอะแดปเตอร์เป็นตลับ วี เอช เอส อันใหญ่นะแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแล้วจึงจะไปใส่เครื่องเล่นวิดีโอที่เป็น วี เอช เอส อีกทีหนึ่ง นะฮะคือมันวุ่นวายมากเลยวิธีการช่วงนั้นก็ วี เอช เอส ก็เริ่มเริ่มจางแล้ว Betamax วี เอช เอส นี่เริ่มเริ่มจะไปแล้วครับเริ่มจะจะหายไปจากตลาดแล้วล่ะความนิยมก็หมดไปแล้วเริ่มหมดแล้ว ก็ วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องแปลงเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์เป็นไฟล์ เอ็ม โอ วี นะฮะ ทีนี้มันแปลงยากก็เลยหยุดใช้ เนี่ยหยุดใช้แต่มันยังใช้งานได้เราก็เสียดายเราก็เก็บไว้ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับมุมมองได้ครับนี่ฮะ นี่ฮะจะมุมมองปรับกล้องสูงต่ำแค่ไหนก็ได้นี่เป็น viewfinder นะฮะ viewfinder นี่ก็ยังโอเคอยู่ใต้ล่าง viewfinder ใต้ล่างนี่ก็ยังมี มีตัวปรับควบคุมอีกนิดหน่อยนะครับสองชิ้นนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะนี่ viewfinder ก็สามารถที่จะปรับได้ นี่ปรับแล้วก็กดให้มันลงล็อกก๊อกนะครับนี่ฮะใช้งานง่ายครับนี่ฮะถนัดมือครับเนี่ยฮะ และมือนี่ฮะเลื่อนกดบันทึกกดอะไรนะฮะซูมเข้าซูมออกเนี่ยนี่กดบันทึกนะฮะ start stop อันนี้ซูมเข้าซูมออก zoom in zoom out สนุกครับในช่วงวันเวลาที่ไปลุยกับเขามานี่ เป็นวันเวลาที่มีความสุขสนุกสนานนะครับอันนี้เป็นไมค์บันทึกเสียงด้านหน้านะครับ ไมค์บันทึกเสียงแล้วก็มีพวกเซ็นเซอร์อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะฮะวัดแสง นะฮะ แล้วก็พอเวลาใส่แบตเตอรี่ปั๊บ เวลาเรากดจะบันทึกตรงนี้ก็จะเปิด นะฮะ เนี่ยกดแล้วก็เลื่อนนะฮะ กดปุ่มเขียวลงไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเลื่อนโหมดต่างๆได้นะครับเลื่อน player เลื่อนอะไรได้นะฮะ นี่นะครับ เนี่ย อ่าเลื่อนไปแล้วเปิดแล้วนะครับเปิดเลนส์แล้วนี่ครับเปิดเลนส์แล้ว นี่ครับ เช็ดเลนส์ซะหน่อยตั้งแต่หยุดใช้มานี่ไม่เคยเอามาทำอะไรเลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่ครับเลนส์ก็ยังใส่อยู่ครับ ถ้าจะใช้งานอีกก็คือต้องเอาน้ำยาลงสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ฮะนี่คือเป็นการเปิดเครื่องนะครับ เนี่ยเป็นการเปิดเครื่อง แล้วก็ ตัวนี้ยังไม่ออกเพราะไม่มีแบตอยู่ดีนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ปิดนะฮะ กดปุ่มเขียวลงไปครับแล้วก็ปิดลงมา power off นะครับนี่ก็จะปิดเลนส์ ป้องกันฝุ่นละอองไปในตัวนะครับก็โอเคครับนี่คือประวัติของเขานะครับ สมบุกสมบันมาตั้งแต่ยุคยุคก่อนดิจิตอลนะครับ นะฮะเขาเป็นกล้องดิจิตอลบันทึกภาพรุ่นแรกเลยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยเป็นในลักษณะของตลับนะครับเป็นม้วน เป็นเส้นเทปนะครับแต่บันทึกเป็นดิจิตอล รุ่นรุ่นถือเป็นดิจิตอลรุ่นแรกๆเลยก็เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับเป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่งเราเคยสมบุกสมบันไปด้วยกันนะครับเป็นอาวุธคู่กายนะครับ เห็นเห็นเห็นเราที่ไหนก็ต้องเห็นเขาที่นั่นนะฮะปัจจุบันนี้ก็เลยกลายเป็นเป็นของรักของที่ระลึกนะครับของเคยใช้กลายเป็นของสะสมครับก็คุณผู้ชมมีอะไรก็เก็บสะสมไว้เรามาแบ่งปันมาเอามาทำคลิปวิดีโอแชร์ให้เพื่อนๆแบ่งปันกันดูนะครับแบ่งปันกันชมว่ามีอะไรที่ เป็นของที่ระลึกสำหรับเราเก็บเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆก็ คนรุ่นหลังๆนะฮะเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปในวันในวันข้างหน้าหาดูไม่ได้นะฮะก็จะมีอันนี้ดูอ๋อเนี่ยที่บ้านเราครอบครัวเราเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ก็หาตู้เล็กๆสักใบหนึ่งมุมว่างๆสักสักมุมหนึ่งแล้วก็เอาเข้าเก็บเก็บไว้นะครับ นานๆก็เอามาปัดฝุ่นกันสักทีทำความสะอาดอย่างนี้ครับ นะฮะโอเคครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับของรักของหวงของเคยใช้นะครับแต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้ก็อย่าไปทิ้งอย่าไปเผาของเขาทั้งหมดนะฮะเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ